มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันอยู่บำรุงเคลื่อนไหวแล้ว หลังแพ้ยับไอซ์รัชนก ล้มช้างบางบอน 15 พฤษภาคม 2566 นายวันอยู่บำรุง ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต 28 ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเลือกตั้ง โดยแชร์ข้อความทาง Facebook หลังพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งให้กับไอซ์ นางสาวรัชนกศรีนอก ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ที่มีคะแนนทิ้งห่างอย่างมาก โดยวันได้แชร์โพสต์ของอ้ำอิราวัตอารีกิจที่กล่าวถึงการแข่งขันในเขตบางบอนความว่า เขตที่ผมลุ้นสุดในกทม แต่เลือกด้วยไม่ได้ และเป็นเขตที่ผมมีประเด็นวิวาทะกันมากที่สุดก็คือบางบอน และพื้นที่แบ่งร่วม เพราะแน่นอนว่าผมเชียร์พี่หนุ่มวันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งคู่แข่งคนสำคัญก็คือไอซ์รัชนกศรีนอกจากพรรคก้าวไกล เมื่อมติของประชาชนคนในพื้นที่ออกมาแล้ว เมื่อไอซ์เองได้รับความไว้วางใจรับเลือกเป็นผู้แทน ในฐานะที่เคยมีวิวาทะเรื่องต่างๆที่เห็นไม่ตรงกัน ขอเปลี่ยนสิ่งนี้เป็นกำลังใจให้ไอซ์แทนในการทำงาน เพื่อส่วนรวมเพื่อพี่น้องประชาชนให้เต็มเวลาในสมัย เมื่อการเลือกตั้งจบไปเหมือนการแข่งขันจบไปด้วยก็ขอยอมรับมติของประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกมา เมื่อวิวาทะกับน้องออกสื่อได้ก็ขอให้กำลังใจออกสื่อได้ และหากมีสิ่งใดที่ได้ล่วงเกินเข้าใจผิดน้องด้วยวาจาใดๆ หรือที่ต่างคนต่างเคยล่วงเกินกันก็ขอให้ผ่านไปในวันนี้ วันที่เกมจบ ถ้าขุ่นเคืองใดๆก็ขออภัยไว้ด้วยเลยค่ะ ที่เหลือคือแรงใจที่จะร่วมส่งไปให้ไอซ์เปลี่ยนแปลงประเทศทำสังคมให้ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าทำได้ไม่ดีอีก 4 ปีค่อยว่ากันใหม่ สำหรับพี่หนุ่ม พี่มีภูมิต้านทานการเมืองสูงอยู่แล้ว ผมและหลายๆคนยังคงเชื่อมั่นในตัวพี่ด้วยเวลาและจังหวะแน่นอนว่า เราคือครอบครัวยังคงเชื่อมั่นในอยู่บำรุงเหมือนเดิมเหมือนเคย ไม่ต้องเป็นผู้แทนก็ไม่ต่าง ยังคงส่งกำลังใจและความปรารถนาดีดั่งเดิม ให้ในทุกวินาทีจากนี้ครับ วันอยู่บำรุงเคลื่อนไหวแล้วหลังพ่ายแพ้ไอซ์รัชนกล้มช้างบางบอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ